คิดเองทำเอง
มันคิดเองด้วยว่าตะไคร้มัน
มีกลิ่น
มีกลิ่น
ครับผม
ก็เลยลองเอามาผสมไฟดู
อ๋อ คือตากให้แห้งเลยนะนี่นะ
จ้าตากแห้ง
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับ เป็นตะไคร้ที่ตากแห้ง พี่แกะให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้
แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับ เดี๋ยวจะได้ดูชัดๆเลยนะ อันนี้คือ อ๋อ ต้นตะไคร้นี่
ตะไคร้
สับตากแห้งเนาะ
หั่นจ้ะนี่ขา
ไอ้ข้างล่างคือ
ขา
ข่ายังมีกลิ่นอยู่เลยนะเนี่ย สับตากแห้ง
นะ
อ้าว เสร็จแล้วพี่ก็จะมา
ใช่เอามาโรยโรยอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ผสม
โอ้แต่กลิ่นหอมมากเลยนะ เหมาะกับการแกงนะเนี่ยผมว่านะ <laughs> ก็
มีครบ
จุดไฟเลย
ไป
ผู้ชมครับ ผมเห็นทีเด็ดอีกแล้วนะครับนี่ หนึ่งขวดนี้นะครับ จะมียากันยุงอยู่เนาะ แล้วพี่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ จุดยากันยุงไล่ยุงด้วย อันนี้คือขวดโซดาแกรมเนาะ
จ้ะ
ไอ้นี่แหละครับผู้ชมครับ ทีเด็ดนะครับนี่ ไอ้เหี้ยมะนาวลูกนี้นะครับ ถ้าท่านดูเฉยๆอาจจะมีลาบก้อยที่นี่ก็ได้นะครับ พี่พี่เอาไว้ทำอะไรครับตัวนี้
ได้ได้ยินมาว่าเผื่องูมันกลัวอะไรอย่างนี้ก็เลยโยนโยนไว้จ้ะเด็ดจากต้นมาก็โยนโยนไว้
อ๋อ โยนไว้อย่างนี้เลย
จ้ะ
โยนอย่างนี้นะ
จ้ะ
ครับผม ความรู้สึกเนาะ
จ้ะ
<laughs> ไม่มีผิดไม่มีถูกนะผู้ชมครับ อะไรที่ทำให้วัวเราปลอดภัย หรือทำให้วัวอ้วนสุขภาพดีทำได้เนาะ อืม สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อจ๋าจ้ะ
ชื่อจ๋า
จ๋า
ครับผม อันนี้คือวัวของพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
สายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
มันมีบาร์มัน
ครับผม
แล้วก็อันนี้บีดลูกบีด
ลูกบิดมาสเตอร์
จ้ะ
ทำไมถึงเริ่มต้นเลี้ยงสายพันธุ์นี้พี่
อืมพอดีซื้อมาจากลุงเป็นญาติ
อ๋อ
<laughs>
เมื่อก่อนไปอยู่ที่ไหนมาครับ
อยู่ชลบุรีอยู่พัทยา
อยู่ชลบุรี กลับบ้านมาเลี้ยงวัว
ใช่ค่ะพวก
เป็น เป็นยังไงบ้างครับ ตอบโจทย์ไหม
มันก็มีความสุขดี
มีความสุขดี
ใช่
ทำไมถึงบอกว่ามีความสุขครับพี่
เพราะเราได้มาอยู่บ้านใช้ชีวิตแบบบ้าน
อืม ตอนที่อยู่ชลบุรีเนาะ รู้สึกยังไงกับเมืองกับอะไรเงี้ย กับแหล่งบันเทิงแหล่งที่มันเจริญเนาะ ใช้คำพูดนี้ดีกว่า
ๆใช่แต่มันก็วุ่นวายนิดนึง
วุ่นวาย พอเราดึงตัวออกมาจากชีวิตที่มันสบายเนาะ มาใช้ชีวิตในการใช้เคียวเกี่ยวหญ้าเงี้ย รู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> มันก็มีความสุขอีกแบบ
ความสุขอีกแบบ ความสุขยังไงพี่
ได้อยู่กับเขาก็มีความสุข
เคยเลี้ยงวัวมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
นี่คือครั้งแรกในการเลี้ยงวัว
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเลี้ยงมาก่อน
ไม่เคยค่ะ
ตื่นเต้นไหมอ่ะผมถามจริง
ทีแรกก็ตื่นเต้นกลัวกลัวครับ
กลัววัว
กลัววัว
แล้วทำ ทำยังไงถึง
มันอยู่ได้อยู่สัมผัสกับเขาทุกวันทุกวันมันก็ชินไป
อืม
ลูบตัวอะไรเขาก็ได้
ครับผม จากที่ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเลย
ไม่เคยเลย
คิดหนักไหม
คิดหนัก
ตอนที่ซื้อวัวมาแรกๆนี่
คิดหนัก <chuckles>
มีหญ้ามีอะไรแล้วหรือยังครับตอนนั้น
ยังเลยค่ะ ก็อย่างนี้แหละ ปล่อยตามทุ่งนา ก็
อ๋อ ครับผม
ลุงเขาก็แนะนำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม แล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
สักมันก็ไม่มีมีแต่ตัวแม่มัน
เป็นยังไงครับพี่
ตาเขา
ตา
<laughs> ไม่รู้ไปโดนอะไร
อ๋อ อันนี้คือที่เราว่าเป็นอุปสรรคเนาะ
ใช่
ครับผม แล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่ เวลาวัวไม่สบายสังเกตอาการยังไงบ้างครับ
มันก็อย่างตัวนั้นมันเคยเป็นไข้
อ่า
เขาก็มีอาการซึมๆ มันก็สั่นๆ
ซึมซึม
แล้วก็
อ๋อ
ไปเรียกลุงมาดู
ครับผม อันนี้คืออาการวัวไม่สบายนะ
ปรึกษาลุง ใช่
ที่คนไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเลย
ใช่
ดูปุ๊บว่ามันซึม
ใช่ซึม
คือปกปกติมันจะสดชื่น
ใช่ค่ะ
ลักษณะของวัวปกติมันจะเป็นยังไง แบบนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้แหละ
อ๋อ
ถ้าถ้าเขาไม่สบายเขาจะไม่กิน เขาก็ยืนซึม วันนั้นเขาก็สั่น
อ๋อ พอเราเห็นอย่างนี้เลยก็เลยรู้ว่าไม่สบาย
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วพี่เลี้ยงวัวนี่ให้กินอะไรบ้างครับ
มีฟาง แล้วก็ไปตัดหญ้าบ้าง
ครับผม เคยได้มีโอกาสซื้ออะไรให้วัวกินไหม
มี มีอาหารข้น
อาหารข้น ทำไมถึงได้ซื้อครับตอนนั้น
เพราะว่าวัวมันท้อง เอ้ยวัวมันออกคลอดลูกก็เลย มันผอม
อ๋อ
ใช่
บำรุงอ๋อ ก็แสดงว่าไม่เสียหายเท่าไหร่เนาะ
ใช่
ไม่ได้ให้กินเป็นอาหารหลักเนาะ
ไม่
ครับผม แล้วได้เอาขี้วัวขี้อะไรไปใช้ประโยชน์บ้างไหมพี่
เพิ่งจะเริ่มเลี้ยงได้สองปี ปีเมื่อกี้ก็เอาไปใส่นาอยู่
อ๋อ เพิ่งเริ่มได้สองปี
ใช่ ก็ปลูกนั่นแหละสองปี
ก็เอาขี้วัวไปใช้เกิดประโยชน์ละ ครับผม
จะปลูกผักบ้างอะไรบ้างใส่ต้นไม้
อ๋อ ครับผม คิดว่าเราคิดถูกไหมที่กลับมาเลี้ยงวัวที่บ้านเนี่ย
คิดถูกไหมก็คิดถูกนะคะ
คิดถูกเหรอ
มันมีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ ถามจริงนะเลี้ยงวัวเนี่ยเป็นอาชีพหรืออาชีพเสริม
อาชีพเสริม
อาชีพเสริมนะ ครับผม เลี้ยงให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเลี้ยงสัตว์มันเพลินนะผมว่านะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมพี่
ใช่ค่ะ
ครับผม เมื่อก่อนเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพู โอ้โห มาอยู่ไกลเลยนะ มาอยู่สุรินทร์เลยนะ แล้วก็มาเลี้ยงวัวด้วย ไม่เคยเลี้ยงวัวมาก่อนด้วยโอ้
ไม่เคย
กระบอกนี้คืออะไรพี่
ใส่ผสมโซดาแกรมจ้ะไว้ผสมไว้ฉีดแมลงอะไรอย่างนี้
อ๋อ ตัวนี้คือตัวที่ฉีดพ่นตามคอก
ใช่ค่ะ
ไล่แมลงไล่ยุงเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้ได้จริงๆไหม
มันก็ก็ก็ได้อยู่นะ
ครับผม คือเริ่มต้นเลี้ยงไม่เคยได้ใช้ตัวนี้ถูกต้องไหม
จ้ะ
แล้วใครแนะนำให้ใช้ตัวนี้พี่
แกลุงลุงนี่แหละลุงลุงที่ว่าแกอยู่
แถวๆนี้
จ้ะ
เราเจอปัญหาอะไรเราถึงไปปรึกษาเขาเรื่องนี้
อืมทีแรกมันมีแมลงอะไร
ครับผม
แล้วก็นี่แกก็เลยบอกซื้ออันนี้มาพ่นดู
อืม
มันก็ก็พ่นพ่นมันก็เอาได้อยู่ไล่
ครับผม ตอนที่เราเห็นแมลงเนี่ย พี่ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเนาะ
ไม่เคยอะ
แมลงเนี่ยตอนที่เราเห็นน่ะมันส่งผลเสียอะไรกับวัวบ้าง เท่าที่เราดูนะ
ไอ้อย่างแมลงวันเนี่ยมันก็มาเจาะ ให้น้ำตามันไหลบ้างอะไรบ้าง
ครับผม
มีแผลอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อ มาดูดมากิน
จ้ะ จ้ะ
ครับผม พอเจออย่างนั้นปั๊บ ปรึกษาปั๊บ
จ้ะ
ใช้โซดาแกรมเป็นยังไงบ้างทีนี้
ใช่ มันก็ดีขึ้นอยู่จ้ะ
ดีขึ้นนะ อันนี้คือเรื่องแมลงนะ
ใช่
แล้วยุงล่ะ ได้ปรึกษาเขาไหม
ยุงก็ปรึกษา
เขาให้ทำยังไงครับ
แกก็บอกให้เอาเอาโซดาแกรมผสมน้ำแล้วก็แล้วก็เช็ดตัว
อ่า
ตอนเย็นก็เอาผ้าเช็ดเช็ดตามตัวเขาอย่างเงี้ย
ครับผม พอทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับทีนี้
มันก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะ ก่อนทำ อ่า ก่อนที่เราจะทำนะ วัวได้นอนไหม
มันก็ไอ้อย่างไอ้ตัวนี้มันวิ่ง <laughs> ยุงมันเยอะ
<laughs> อ่า ไม่ใช่ วิ่งแทบข้อข้อแทบแตกเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
เราเราไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่นี่เขาให้ใช้โซดาแกรมผสมน้ำเช็ดตัววัว
จ้ะ จ้ะแล้วก็เช็ด
แล้วเป็นยังไงบ้างครับทีนี้ผลที่ได้
มันก็ดี แล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อ ครับผม อันนี้คือมือใหม่ถามเลยนะ
จ้ะ
ครับผม แล้วตอนเช้ามานี่ให้วัวกินอะไรพี่
ตอนเช้าให้กินฟาง
ทำไมถึงให้กินฟาง
เพราะว่า
เขาแนะนำยังไง หรือความรู้สึกส่วนตัว
ถ้า มันก็ แกก็นั่นนี่มาบ้าง เราก็ดูใน
อ่า YouTube
ยูทูบบ้าง
อ่า ทำไมต้องให้กินฟางในความรู้สึกของเรา
เพราะว่ามันจะแบบให้เป็นอะไรล่ะ มันบางครั้งมันถ่ายเหลวอย่างนี้
ครับผม
จ้ะก็ดูในคลิปก็เออให้กินฟางบ้าง มันจะได้แบบมีกากจ้ะ
มีกาก อ๋อครับผม พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บ วัวของเราก็ไม่ขี้เหลว
จ้ะ
อ๋อ สุขภาพดีขึ้นเนาะ
จ้ะ
ครับผม ก็แสดงว่าศึกษามาพอสมควรเนาะ อันนี้คืออะไรพี่ ผมเห็นขวดอยู่ตรงเสาน่ะ มันคือที่เด็ดอะไรเนี่ย พี่บอกผมเลย
ดูดูดูในอันนี้เหมือนกันเขาบอกให้เอาให้เอายากันยุงกับน้ำส้มสายชูมา มาแขวนไว้ตามที่ว่ายุงชุมก็เลยลองทำดู
อ่ามานะผู้ชมมาดูนะครับ นี่หลักฐานให้เห็นเลยนะ
แต่อันนี้มันก็ไม่ได้ทำต่อเนื่องนะ
อ๋อ เอาน้ำส้มสายชูใส่
<laughs> มีคน ยากันยุงใส่
อ่า
แล้วก็ ก็เอามาไว้ตามที่ว่ายุงชุมอย่างนี้นะ
ครับผม พี่ไว้ตรงนั้นตรงนั้นเนาะ
จ้ะ
พอทำปุ๊บเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม
มันก็ดีอยู่
ดีนะ
ดีขึ้นนะ
ครับผม อ้าว เห็นอีกแล้วนะผู้ชมครับ เสานั่น เอาพลาสติก
มัน
คลุมเสาเลย
ไม่อันนั้น กันกันเสา
กันปลวก
กัน จ้ะ
อ๋อ ยืดอายุการใช้งานของเสา
จ้ะ
จากที่เราจะฝังดินเลยเราก็หุ้ม
จ้ะ
อืม อันนี้ไปดูที่ไหนมาอีกครับ
มันก็ดูใน ยูทูบ บ้างดูมีเอ่ออะไรล่ะ เคยเห็นเขาทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม แสดงว่าพี่นี่ลองผิดลองถูกจาก YouTube เลย
ใช่
แสดงว่า YouTube นี่สามารถสอนคนได้เลย
ก็ก็ได้ดี
ได้นะ ได้ดีเลยนะ
จ้ะ
เทคนิคต่างๆนะ
ใช่
สุดท้ายพี่หลอดไฟหลอดนั้นช่วยได้ไหม
ช่วยได้ไหมอืม จากแมลงเหรอคะ
ครับผมแมลงกับยุงเนี่ยช่วยได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหมอืม
แมลงมันเยอะ <chuckles>
แสดงว่าช่วยให้แสงสว่างได้เฉยๆอ๋อครับผม
ใช่ค่ะ
ตอนที่พี่เริ่มเลี้ยงได้หนึ่งครบสองปีนะพี่นะ เคยเอาวัวออกข้างนอกบ้างไหมครับ
ออกค่ะ ออก
ระหว่างที่ขังในคอกกับเอาออกข้างนอกอันไหนดีกว่ากัน เท่าที่พี่รู้สึกด้วยส่วนตัวนะ
น่าจะออกข้างนอกนะคะ
เพราะว่าอะไรครับพี่
เพราะว่าเขาจะได้เจอแสงแดดแบบ คอกมันก็จะได้แห้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมสำคัญไหมคอกวัวต้องแห้งเนี่ย
สำคัญนะคะ
เพราะอะไรพี่เท่าที่สังเกตนะ
เพราะถ้ามันเปียกแล้วมันจะมีแบบพวกหนอนพวกแมลงเยอะ
อืม
ถ้าเขาได้ออกเออคอกมันก็แห้งหน่อย
ครับผม แสดงว่าคอกแห้งดีกับวัว
จ้ะ
ครับผม
ไป
ผู้ชมครับ ผมเห็นทีเด็ดอีกแล้วนะครับนี่หนึ่งขวดนี้นะครับ จะมียากันยุงอยู่เนาะแล้วพี่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ จุดยากันยุงไล่ยุงด้วย อันนี้คือขวดโซดาแกรมเนาะ
จ้ะ
ไอ้นี่แหละครับผู้ชมครับทีเด็ดนะครับนี่ไอ้เหี้ยมะนาวลูกนี้นะครับ ถ้าท่านดูเฉยๆอาจจะมีลาบก้อยที่นี่ก็ได้นะครับ พี่พี่เอาไว้ทำอะไรครับตัวนี้
ได้ได้ยินมาว่าเผื่องูมันกลัวอะไรอย่างนี้ก็เลยโยนโยนไว้จ้ะเด็ดจากต้นมาก็โยนโยนไว้
อ๋อ โยนไว้อย่างนี้เลย
จ้ะ
โยนอย่างนี้นะ
จ้ะ
ครับผมความรู้สึกเนาะ
จ้ะ
<laughs> ไม่มีผิดไม่มีถูกนะผู้ชมครับ อะไรที่ทำให้วัวเราปลอดภัย หรือทำให้วัวอ้วนสุขภาพดีทำได้เนาะอืมสุดท้ายพี่ภูมิใจไหมกับการเลี้ยงวัวนี่
ภูมิใจนะ ยิ่งถ้าเขากินอิ่มนอนหลับนั่นก็ยิ่งมีความสุข
ความสุขนะ
จ้ะ
ไม่เคยมีความสุขอย่างนี้มาก่อนนะ ไม่เคยรู้นะว่าความสุขที่วัวกินอิ่มนอนหลับสบาย เป็นความสุขแบบนี้ไม่เคยรู้มาก่อน พอได้เห็นปุ๊บนี่ ชัดเลยใช่ไหมอืม
จ้ะ
ผมว่าคนเราเนาะไม่ต้องอะไรมากนะพี่เนาะอย่างนี้ก็ได้เนาะครับผมความสุขที่ตีเป็นตัวเลขได้ไหม
เป็นตัวเลขไม่ได้
ไม่ได้ พี่ครับ เห็นหลายคนเนาะเขาเลี้ยงวัวเขาบอกว่าขาดทุนขาดทุนสำหรับพี่คิดว่าขาดทุนไหมครับ
ไม่ขาดหรอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีลูกออกมาเรื่อยๆมันก็
อืม มีผลผลิตเนาะ
จ้ะ
เริ่มต้นนี่ซื้อมาแพงไหม
ก็
อ๋อสองปีที่แล้วมีราคาเลยสิ
ใช่
ตัวละเท่าไหร่พี่
แม่ลูกก็สามกว่า
อ๋อแม่ลูกนะ
จ้ะไอแดงกับขาว
คู่นี้เลยนะ สามกว่า ก็สมน้ำสมเนื้ออยู่นะก็ไม่ถือว่าแพงเท่าไหร่หรือไม่ไม่ถูกเท่าไหร่เนาะมันมันมันเป็นวัวใกล้บ้านนะเจ้าของเขาก็ตามมาดูช่วยแนะนำได้เนาะทำไมถึงเลือกซื้อวัวแถวบ้านเอาผมถามนิดนึง
ใช่ ก็ เราก็เห็นเห็นเนาะ
ครับผม
ลุงวัวลุงแกก็มีแต่สวยๆแบบสุขภาพดีอะไรเงี้ยแก
อ๋อ ครับผม
ดูแลให้อะไร
อืม คือเราได้เห็นเขาเลี้ยง เขาเลี้ยงดี
อ่า
เราก็เลยมามาเลี้ยงต่อ
ใช่
อ่ะผู้ชมครับ คอกนี้เนี่ยที่เด็ดเยอะจริงเลยนะผู้ชมครับ พูดไปก็หัวไปนะครับ อันนี้คืออะไรพี่
มันเป็นตะไคร้กับข่าตากแห้งค่ะ
ตะไคร้กับข่าตากแห้ง
ใช่
พี่จุดไฟไล่ยุงใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนเย็น
เอาตัวนี้มาผสมด้วย
ผสมด้วย
อ๋อ ผมว่าอย่างนี้นี่ ยุงแตกแน่นอนเลยนะ <laughs> ไปดูที่ไหนมาครับ หรือว่าคิดเองทำเอง
มันคิดเองด้วยว่าตะไคร้มัน
มีกลิ่น
มีกลิ่น
ครับผม
ก็เลยลองเอามาผสมไฟดู
อ๋อ คือตากให้แห้งเลยนะนี่นะ
จ้าตากแห้ง
ครับผม เนี่ยผู้ชมครับ เป็นตะไคร้ที่ตากแห้ง พี่แกะให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้
แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับ เดี๋ยวจะได้ดูชัดๆเลยนะ อันนี้คือ อ๋อ ต้นตะไคร้นี่
ตะไคร้
สับตากแห้งเนาะ
หั่นจ้ะนี่มันข่า
ไอ้ข้างล่างคือ
ข่า
ข่ายังมีกลิ่นอยู่เลยนะเนี่ย สับตากแห้ง
นะ
อ้าว เสร็จแล้วพี่ก็จะมา
ใช่เอามาโรยโรยอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ผสม
โอ้แต่กลิ่นหอมมากเลยนะ เหมาะกับการแกงนะเนี่ยผมว่านะ <laughs> ก็
มีครบ
จุดไฟเลย มีทั้งมะนาวพร้อมข่าตะไคร้พร้อม
ต้มยำ
อืม ยิ่งกว่าต้มยำนะผู้ชมครับ โอ้โห ที่เด็ดจริงๆนะครับ อันนี้ก็เรียกความสุขเนาะพี่เนาะ ครับ